จะบอกให้นะคะดูฉันค่อนข้างรำคาญถ้าฉันกลับบ้านแล้วก็เจอขวดน้ำอัดลมเป็นแบบนี้หลังจากที่ไปซื้อมา
ใช่แล้วมันต้องไม่อยู่ในรูปร่างนั้นนะฮะ
<laughs> ถ้าคุณดูตรงนี้นะมันมีรอยตัดที่ขวดด้วยนะเห็นไหม
เข้าไปถึงในนั้นเลยฮะใช่
เออใช่เอาละฉันจะใส่ลงไปในภาชนะตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมสวยงามมากนี่ลงไปแล้วค่ะเห็นไหม
โอ้
อ่าเห็นไหม
ฮะ
โอเคนี่คือคำถามสำหรับน้องๆถ้าน้องๆตอบถูกก็จะได้คะแนนห้าคะแนนด้วยกันตอนที่พี่ปิดฝาลงไปแล้วก็เอาขวดออกจากภาชนะจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำที่อยู่ในขวดแล้วก็จำเอาไว้ว่าถ้าตอบถูกน้องๆจะได้คะแนนห้าคะแนนนะคะน้องๆ โอเคไหม
ผมคิดว่าเอ่อที่พี่เขาใส่เอ่อฝาขวดลงไปเอ่อแล้วดึงออกมาความดันอาจจะทำให้น้ำทะลักออกมา
ผมคิดว่าอาจจะยังอยู่ในขวดแล้วที่เหลือก็อยู่ด้านบนตรงที่มีรอยนะครับ
โอเค
มีกระชอกบ้างแต่ที่เหลือก็อยู่ในขวด
หนูว่าเอ่อตอนปิดฝาอากาศจะไม่ออกมามันน่าจะอยู่แบบเอ่อใกล้ๆด้านบน
อ่าใช่ค่ะอย่างเช่นลงไปนิดหน่อยอาจจะนิดหน่อยเวลาที่ปล่อยขวดแต่มันอาจจะอยู่ข้างในนะคะน่าจะยังอยู่ข้างใน
นะคะใช่แบบนั้น ครึ่งหนึ่งน่าจะอยู่ข้างในนะคะ
เราตอบได้แค่ข้อเดียวจะตอบว่ายังไงดีล่ะอยากจะตอบไหมจ๊ะคิดว่ามันจะเป็นยังไง
ไหนคิดว่าไง
ฉันตอบตามนายอ่ะฟังดูเข้าท่านะ
ตอบของผมครับ ครับ
ทำไมตอบเหมือนเขาล่ะจอแดน
เพราะว่าฟังดูเหมือนเขาจะรู้ฟังดูมั่นใจมากๆเลยนะครับ
อ๋อเอ่อมั่นใจหรือว่าเอาหนูแกล้งทำไปไม่รู้กันแน่เนี่ยฮะ
ไม่แน่ใจครับ
เรารู้กันสองคนนะเอาล่ะพี่จะเก็บความลับเธอเอาไว้
ครับ
โอเคดี
มาดูว่าใครจะตอบถูกฉันจะใส่ฝาเข้าไปนะคะ เอาแล้วนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำนะ อ่ะ
ครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับว้า
น้ำยังอยู่ในขวดเห็นไหมคะ
ว ไม่ไงอยู่ทั้งหมดเลยเอาตอบถูกอ่ะ
<laughs> หนูตอบถูกค่ะ
พอผมคิดว่าพอมาถึงข้างบนแล้วน้ำจะไหลออกจนหมดอย่างน้อยก็เหลือแค่เออตรงนี้อาจจากนั้นก็เหลือแค่ตรงก้นขวด
พอปิดฝาแล้วมันยังอยู่พอเราปิดฝาความกดอากาศด้านบนของขวดก็จะมีอยู่น้อยความกดอากาศรอบๆตัวเราจากนั้นมันจึงผลักขึ้นไปแล้วก็ห้ามไม่ให้มันไหลออกมาตอนนี้เข้าใจหรือยังคะดู
โอ้